น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ไปด้วยกันเถอะจะเปิดเมืองไทย จะไกลหรือไกลเปิดใจไปกัน ขึ้นเหนือล่องใต้อย่าได้แปรผัน สาระทั้งนั้นลูกหลานพวกเรา น้ำใจไทยแลนด์แดนไทย ให้ความอบอุ่นเกื้อหนุนบุญมาทุกที่มีค่า
ช่วง ท่องถิ่นแดนไทย
รักษากันไว้
สนับสนุนโดย
ประสานน้ำใจสดใสหนุ่มสาว
เครื่องดื่มสมุนไพรเอ็กบาลานซ์ฟิตกระชับ ปรับสมดุลดีที่สุดสำหรับคุณ จากความเดิมตอนที่แล้ว พระอาจารย์บุญมีอธิมุตโต เจ้าอาวาสวัดภูพลานแก้ว บ้านห้วยโลก อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้นำพาทีมงาน ไปชมทัศนียภาพอันสวยงามที่น้ำตกห้วยหลวง อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย จังหวัดอุบลราชธานี ด้วยท่านมีเจตนาที่จะร่วมส่งเสริมและอนุรักษ์ธรรมชาติที่งดงาม อันดับหนึ่งในใจของเราทุกคนอย่างไม่รู้ลืม และที่มาของกุ้งเดินขบวน สัตว์ตัวเล็กๆ ช่างมีความมานะพยายามเพื่อที่จะเดินทาง ทวนกระแสน้ำอันเชี่ยวกรากจากแก่งลำดวนไปจนถึงเทือกเขาพนมดงรัก เพื่อผสมพันธุ์และวางไข่ยังถิ่นกำเนิดค่ะคุณผู้ชมคะ สวัสดียามเช้านะคะ ที่วัดภูพลานแก้ว ตำบลนาจะหลวย อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาร่วมตักบาตรยามเช้า ธรรมชาติอันสดชื่นที่วัดภูพลานแก้วแห่งนี้ อยู่ท่ามกลางแมกไม้ของป่า ต้นไม้มากมาย หลากหลายชนิดทำให้ร่มเย็นสัปปายะยิ่งนักค่ะ และวันนี้นะคะ สุจะไม่พลาดโอกาสที่เราจะได้มีโอกาสร่วมทำบุญกับพี่น้องชาวนาจะหลวยค่ะ เรามาชมภาพบรรยากาศยามเช้าว่าสายทานแห่งศรัทธาจากพลังบุญแผ่นดินนี้มีมากน้อยเพียงใดค่ะ บรรยากาศยามเช้าที่เราได้ร่วมใส่บาตรพระกับชาวบ้านอำเภอนาจะหลวย ที่รวยน้ำใจสมดังคำขวัญที่ว่า นาจะหลวยรวยน้ำใจ ถิ่นวัฒนธรรมไทยสี่เผ่า เทพเจ้าภูหมากจอง เนืองนองน้ำตกถ้ำบักเตว คิดดีพูดดีทำดีคือผู้เจริญ จงเจริญในบุญจงเจริญในธรรม ขออนุโมทนาด้วยความปรารถนาดี วัดภูพลานแก้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ป้ายหน้าวัดมาถึงวัดภูพลานแก้วจะเห็นป้ายนี้ปักเตือนสติทุกคนที่เข้ามา เพื่อให้มุ่งมั่นสร้างแต่กรรมดีต่อไปค่ะ วัดภูพลานแก้ว ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ดบ้านห้วยโลกตำบลนาจะหลวยอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานี พระอาจารย์บุญมีอธิมุตโตเป็นเจ้าอาวาส และเป็นประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมศูนย์เสมาส่งเสริมศีลธรรมกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขตห้า ชาวบ้านเรียกท่านว่าหลวงตาบุญมีท่านจำพรรษาได้สิบพรรษาเป็นพระนักพัฒนาคอยเผยแผ่ให้สารธรรมความรู้แก่ญาติโยมตลอดมา
ขอโอกาส ท่านผู้ชมทุกๆท่านเสียงที่ท่านกำลังได้ จะได้สดับต่อไปก็คือการแนะนำวัดภูพลานแก้ว อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานี วัดภูพลานแก้ว มีประวัติความเป็นมา เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก โดยหลวงปู่มั่นทัตโต หลวงปู่สุขปริสุทโธอดีต เจ้าคณะอำเภอรูปแรกของ อำเภอนาจะหลวย หลวงปู่สิมมาอีกท่านหนึ่งทั้งสามท่านนี้เป็นพระเถระมหาเถระ ของชาวนาจะหลวยในยุคสมัยปี สองพันห้าร้อยหก ได้พาชาวบ้านขึ้นมา ปัก หมายว่า ภูพลานแก้วแห่งนี้ต่อไปจะเป็น วัดวารามที่ จะได้รับความนิยมเจริญก้าวหน้าจากสาธุชนทั้งหลาย อันนั้นคือแต่ปี ศูนย์หก ห้าสิบเอ็ด ปี พอปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยหลวงปู่จันดี จากวัดศรีพรหม ซึ่งเป็นคนชาวบ้านห้วยโลก ได้พาผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการหมู่บ้าน พากันขึ้นมาสร้างเสนาสนะ คือ ศาลาการประเรียนหลังเก่าที่ยังปรากฏอยู่ในในปัจจุบันนี้อยู่และก็ได้มาปฏิสังขรณ์ หลังจากนั้นก็มีพระมาจำพรรษาอยู่เป็นระยะแต่ไม่ค่อยมั่นคงนัก กองหินกองนี้เป็นหมายที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นทัตโต หลวงปู่ สุปริสุทโธอดีตเจ้าคณะอำเภอนาจะหลวยรูปแรก และ หลวงปู่สิมมา พร้อมคณะ ญาติโยม ขึ้นพากันมา ปฏิบัติธรรมอยู่ที่พลานแห่งนี้ เริ่มแรกเป็นปฐมเหตุ ที่ ท่านเห็นว่ามีแก้วเสด็จขึ้นเสด็จลงอยู่ที่พลานหินแห่งนี้ ท่านก็เลยมาหมายเอาจุดนี้เป็นจุดที่เป็นมงคล ว่าต่อไปสถานที่แห่งนี้ จะเป็น วัดในพระพุทธศาสนาที่ได้รับความเคารพ นับถือศรัทธาจากญาติโยม มากๆอีกวัดหนึ่งในอนาคตต่อไป
หลวงตาบุญมีได้พาทีมงานเดินชมรอบๆบริเวณวัด มีเนื้อที่เกือบร้อยไร่ ส่วนใหญ่เป็นป่า ปกคลุมไปด้วยต้นไม้นานาชนิด วัดภูพลานแก้วเป็นวัดป่ามหานิกาย หลวงตาบุญมีท่านพาเรามาที่พลานหินที่มีอายุนับพันพันปีหรืออาจถึงหมื่นปี คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมคงสงสัยว่าทำไมสุภามายืนอยู่ตรงนี้นะคะ หลวงพ่อท่านพามาค่ะ และยังได้อธิบายนะคะ ก้อนหินที่วางซ้อนซ้อนซ้อนกันอยู่เป็นชั้น หลายๆชั้นหลายๆก้อนนี่นะคะ มีที่มาที่ไปค่ะ ที่หลวงพ่อท่านได้อธิบายว่า นักธรรมที่มาปฏิบัติที่นี่นะคะ วางชั้นหินนี้ขึ้นเพื่อบูชาพระรัตนตรัยโดยใช้สมาธิค่ะ เป็นการฝึกสมาธิที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว เพราะการวางหินแต่ละก้อนนั้นหมายถึงสมาธิที่เกิดขึ้นเสมอทุกเวลาทุกนาทีค่ะ ว่าท่านนั้นจะมีสมาธิ แน่วแน่สักเพียงใด ใช่ไหมคะหลวงพ่อ
เจริญพร
อันนี้เห็นตั้งแต่หินชั้นใหญ่เลยนะ
อืมเขาฐานปกติโดยธรรมชาติแล้ว ฐานของการก่อสร้างก็มักจะต้องมั่นคง
ค่ะ
เหมือนกันกับเราปฏิบัติธรรม เราก็จะต้องมีศรัทธาในทาน ในศีล ในเมตตาภาวนา เป็นพื้นฐานแห่ง ความตั้งมั่นแห่งสมาธิ แห่งปัญญาต่อไป ก็อธิบายโดยธรรมะธรรมชาติ
สาธุเจ้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คุณผู้ชมฟังแล้วมีศรัทธาเห็นสถานที่ที่เราที่ทางรายการไทยแลนด์แดนไทยได้ถ่ายทอดผ่าน ให้ได้ชมกันแล้วนะคะ มาถึงที่ท่านจะรู้สึกยิ่งกว่าที่ท่านได้เห็นในจอทีวีแห่งนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ ขอเชิญเลยนะคะ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมที่สัปปายะที่สุดค่ะ วัดภูพลานแก้ว ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกวันค่ะ และเมื่อเราได้สัมผัสพลานหิน ก็ยิ่งพาให้หลงไหลใฝ่ฝันในการนั่งสมาธิ หากแต่ว่าเป็นเวลากลางวัน แม้ช่วงเวลาสั้นๆ ก็สามารถเกิดสมาธิได้
อิมินา สกการเร นะ ตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สกการเร นะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สกการเร นะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ
เมื่อถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พิธีสังฆทาน ศาสนกิจได้เริ่มขึ้น มหาสังฆทานการพรรษานี้ นับเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน เปรียบเสมือนดั่งแม่เหล็ก ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของสาธุชน ให้มาร่วมกันทำบุญในวันสำคัญวันนี้จนล้นศาลา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ จงรับตลอดกาลนานเทอญ สาธุ สวัสดีครับ
กราบสามเจริญเมตตาภาวนายิ่งยิ่งขึ้นทุกท่านทุกท่านเทอญ
ค่ะ วันนี้นะคะเป็นสายทางแห่งบุญที่เราได้มายืนอยู่ตรงนี้ วัดภูพลานแก้วค่ะ ต้องขอสวัสดีคุณพี่จุ๋มค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่จุ๋มทำงานอะไรอยู่คะ
อ่าตอนนี้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุ่งเงิน ที่อำเภอนาจรวยเนี่ยแหละค่ะ
อืมอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอนาจรวยในถิ่นนี้นี่เองที่เราได้มายืนอยู่นะคะ ได้มาเห็นคุณพี่นะคะ ร่วมกิจกรรมกับทางวัดโดยตลอดในช่วงระยะเวลาสองวันที่ผ่านมา ทางรายการไทยแลนด์ไทยได้บันทึกภาพรายละเอียด นะคะ กิจกรรมของทางวัดศาสนกิจ แล้วก็การปฏิบัติธรรมร่วมสวดมนต์ทำวัด คุณพี่ก็อยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นคุณพี่เป็นแรงหนึ่งที่จะช่วยแข่งขันนะคะ ในเรื่องการจัดดอกไม้ประดับประดาความสวยงามให้ เกิดขึ้นในบริเวณศาลาแห่งนี้นะคะ คุณพี่มาที่นี่นานหรือยังคะ
ก็ได้เริ่มขึ้นมาที่วัดนะคะอย่าง ประมาณ วันที่สิบพฤศจิกาสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าก็ประมาณเกือบสองปีนะคะที่ได้ขึ้นมาในวัดนี้นะคะ
อืม และไม่ทราบว่าอะไรดลใจให้เลือกที่นี่ให้พี่มาร่วมปฏิบัติที่นี่คะ
ก็ที่แรกก็ไม่ได้ทราบเลยนะคะเพราะว่าใช้เวลาอยู่ที่นาจรวยเนี่ยประมาณสิบกว่าปีได้ ซึ่งเราเราไม่เคยรู้จักวัดนี้เลยนะคะไม่เคยรู้จักื
อ ม
พอดีมีอยู่วันหนึ่งที่เราออกกำลังกายเราปั่นรถมาเราก็เห็นป้ายว่าวัดภูพระลานแก้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นชื่อวัดที่เพราะจับใจเราเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะขึ้นไปแต่วันนั้นนะปั่นจักรยานมันมาไม่ได้เพราะว่ามันไกลมาก
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เลยต้องกลับไปเพราะมืดก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ก็ได้กลับขึ้นมาอีก
เลยได้มา
ใช่ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึก ในในความรู้สึกนะคะที่ประทับใจก็มีอยู่สองอย่างตรงนี้ ก็คืออันดับแรกก็คืออ่าพระทุกรูปที่นี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ธรรมชาติตรงนี้นะคะว่าเป็นธรรมชาติที่ ร่มรื่นแล้วก็สวยงาม
สัปปายะ
ค่ะ
นะคะเหมาะที่จะ
ใช่ค่ะ
ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะ
ก็ท่านเจ้าอาวาสนะคะคือพระอาจารย์บุญมีอาทิมุตโตเนี่ยนะคะ ท่านจะมีเมตตาที่สูงมากคือจากเราที่ได้ สัมผัสแล้วก็ สัมผัสท่านนะคะท่านจะเป็นผู้ที่มีเมตตาสูงต่อทุกคนที่มาที่วัดนี้นะคะ
ค่ะ
นะคะเป็นปัจจัยที่ว่าท่านท่านเป็นนักปฏิบัติที่ดี ค่ะ
อืมค่ะถ้าเป็นพระนักปฏิบัตินักพัฒนาด้วยใช่ไหมคะรู้สึกว่าเสนาสนะที่เกิดขึ้นอย่างใหม่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กำลังเติบโตกำลังเจริญรุ่งเรืองด้วยศรัทธาของญาติโยมนะคะที่ร่วมกันสร้างขึ้นที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะได้ชมภาพบรรยากาศอีกมากมายในเรื่องของ เอ่อ ประเพณีวัฒนธรรม
ใช่ค่ะ
จะมีการแสดงของน้องๆ มีโปงลาง
มีสรภัญญะด้วยค่ะ
นะคะ นับเป็น สมบัติวัฒนธรรมอันล้ำค่านะคะของแผ่นดินภาคอีสาน ที่เราจะได้ชมกันต่อไปนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จุ๋มมากๆ และเราจะพักตรงนี้สักครู่นะคะ อีกสักครู่เราจะติดตามภาพบรรยากาศ พร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่จุ๋ม
ค่ะยินดีค่ะ
โรงทานมากมายได้ใจทุกคน อาหารการกินอิ่มอร่อยกันตลอดงาน สิ่งที่ขาดไม่ได้เป็นอาหารหลักคือส้มตำเจ้าค่ะ วันนี้สุกัญญาขอด้วยช่วยกันตำนะคะ
อันนี้นะคะส้มตำนาจะหลวยนะคะบ้านห้วยโลกใช่ไหมคะ ห้วยโลก ดูซะก่อนนะคะบ้านห้วยโลกค่ะ
สากขนาดใหญ่ ตำกินกันทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ สาธุชนมากล้นศาลา จนต้องหามุมใต้ร่มไม้ สาวน้อยสาวใหญ่ ใส่ชุดสวยงาม แต่ละคนเตรียมที่จะขึ้นเวทีประกวดสรพัญญะในภาคบ่าย เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชม ตอนนี้สุได้ถูกล้อมไว้หมดแล้วค่ะ ล้อมด้วยความงดงามยิ่งนักเลยนะคะ วันนี้โอ้โห อบอุ่นเป็นที่สุดเลยค่ะ คุณผู้ชมคงสงสัยว่าทำไมเราต้องมาถูกน้องล้อมไว้ตรงนี้นะคะ แหมเราอยากอยู่ตรงนี้อยู่แล้วแล้วค่ะ เพราะว่าจะได้ส่งให้เรานั้นงามไปด้วยค่ะ ที่นี่มาจากที่ไหนคะ
โรงเรียนนาจะหลวยค่ะ
โรงเรียนนาจลวยนะคะ ที่อำเภอนาจลวยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้เราจะได้ชมน้องทำการแสดงอะไรคะ
มีการแสดงชุดนะคะตักหวายค่ะธิดาฟ้าหยานะคะ แล้วก็ลำอวยพรค่ะ แล้วก็มี พวกเพลงอะไรต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ
และวันนี้จะได้ชมด้วยสายตาของผู้ชมทุกท่านนะคะ รอสักครู่นะคะตรงนี้เดี๋ยวเราติดตามชมภาพสวยๆทำการแสดงจากน้องที่โรงเรียน
นาจะหลวยค่ะ
นาจลวยนะคะ คณะสรพัญญะ บ้านห้วยโลก ซึ่งเป็นคณะของวัดภูพลานแก้ว แชมป์อันดับหนึ่งของอำเภอนาจลวยเป็นเจ้าภาพในวันนี้จึงขึ้นร้องบนเวทีเป็นคณะแรก เพื่อทำการขับร้องโชว์
ดวงดอกไม้ ดวงดอกไม้ มา ตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชาคุณพระสงฆ์ ผู้ ดำรงศาส นา
บัดนี้จะ ได้กล่าว ตามประวัติเรื่องราวของพ่อไม้ไก่สา เมียตายป่า เป็นเพราะเวรหรือกรรม เลี้ยงลูกตา ดำดำเช้าค่ำได้บึงแยง
มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
ปู่ย่า ก็ ดู วางเกื้อกูลแผ่นดินไทย ตาม
คณะกรรมการ ต้องทำการคัดเลือก ให้คะแนนในแต่ละทีม เพื่อหาทีมผู้ชนะเลิศและ รองอันดับหนึ่งรองอันดับสอง พลังเสียงความไพเราะ และความพร้อมเพรียง ทำให้คณะบ้านทุ่งเงินเป็นผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศในวันนี้
ขอเชิญครับเราที่หนึ่งกับระดับเพื่อ
การขับร้องสรพัญญะนั้นเราได้ฟังแล้วให้รู้สึก
คนแรกครับ
มีเสน่ห์ยิ่งนัก ดูช่างเป็นวัฒนธรรมอันล้ำค่าของภาคอีสานที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์
ถือว่าวัดภูพลานแก้วก็ได้รองรับ สนองตอบ ในการพัฒนา คน ให้อยู่ในศีลในธรรม ให้ เจริญอยู่ในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังความตั้งใจของ ทั้ง เราชาวพุทธทั้งหลาย ขอเจริญพร
ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์บุญมีอธิมุตโต เจ้าอาวาสวัดภูพลานแก้วบ้านห้วยโลกตำบลนาจลวยอำเภอนาจลวยจังหวัดอุบลราชธานี ขอขอบคุณคุณจรวยพรผ่องแผ้วผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านทุ่งเงินหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าคุณหมอจุ๋ม ท่านให้การต้อนรับดูแลทีมงานเป็นอย่างดีขอขอบคุณบ้านห้วยโลกริเวอร์ไซด์บ้านพักหรูอยู่สบาย ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เก้า หก สี่ เก้า ศู และแล้ววันนี้เราก็มิพลาดขอร่วมโอกาสอันเป็นมงคล ถวายปัจจัยสร้างบุญกุศล สำเร็จด้วยผลสุขล้นทวี แล้วจึงกราบลาหลวงตาบุญมีเดินทางวันนี้ กลับที่เย่าเรือน แสงแห่งอาทิตย์ เหมือนมิตรมาเตือน ใกล้จะลับเลือน ล่องเลือนลับไป เครื่องดื่มสมุนไพร X Balance ฟิตกระชับปรับสมดุลฟื้นฟูวัยทองบำรุงโลหิตผิวพรรณมีน้ำมีนวลสาวน้อยดื่มได้สาวใหญ่ดื่มดีสวยใสในวัยสาวเครื่องดื่มสมุนไพร X Balance ดีที่สุดสำหรับคุณสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายหรือที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ